สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรที่รักท่านนะครับ วันนี้เรามาคุยเรื่องหนอนกอข้าวกันนะครับซึ่งหนอนกอข้าวเนี่ย มันมีอยู่สี่ชนิดนะครับก็คือหนอนกอสีครีมหนอนกอแถบลายหนอนกอแถบลายสีม่วง และหนอนกอสีชมพูนะครับไม่ได้มีชนิดเดียวอย่างที่เราเข้าใจ หนอนกอเนี่ยออกจากไข่มาเนี่ยเป็นตัวหนอนเนี่ย จะใส่อยู่ในต้นข้าวนะครับและทำลายข้าวเรา พอตัวเต็มวัยเนี่ยมันจะกลายเป็นผีเสื้อกลางคืนตามภาพ เรามาเรียนรู้กันว่าหนอนกอข้าวทั้งสี่ชนิดนี้เราจะมีวิธีการป้องกันและกำจัดยังไงกันบ้างนะครับ มาดูลักษณะหนอนกอข้าวชนิดแรกก็คือหนอนกอสีครีมนะครับ หนอนกอสีครีมนี่ตัวเต็มวัยเป็นผีเสื้อกลางคืนนะครับ ปีกคู่หน้าเนี่ยมันจะมี เป็นสี คล้าย สีเหลืองฟางนะครับทั้งมีทั้งตัวผู้และตัวเมียเป็นสีแบบเดียวกันนะครับ แต่ หนอนกอสีครีมเนี่ยนะครับตัวผีเสื้อกลางคืนเนี่ยมันจะมีจุดสีดำอยู่บนปีก แต่ว่าจุดสีดำตัวผู้เนี่ยจะเล็กกว่าตัวเมียนะครับ หนอนกอ สีครีมเนี่ยนะครับระยะไข่ประมาณ หกถึงเจ็ด วันนะครับระยะตัวหนอนเนี่ย สามสิบห้าถึงสี่สิบห้า วัน ดักแด้เนี่ยประมาณ แปดถึงสิบสาม วันนะครับ พอเราดูระยะตัวหนอนเนี่ยระยะ สามสิบห้าถึงสี่สิบห้า วันเนี่ยมันกินเวลาเข้าไปประมาณสัก เกือบเดือนครึ่งนะครับอันนี้เป็นช่วงเวลาที่หนอนเนี่ยเข้าทำลายข้าวเราประมาณเดือนครึ่งนั่นเองนะครับ ตัวต่อมาก็คือหนอนกอแถบลายนะครับหนอนกอแถบลายเนี่ยตัวเต็มวัยของมันก็เป็นผีเสื้อกลางคืนเช่นเดียวกันขนาดตัวหนอนก็ประมาณสัก ยี่สิบเอ็ดมิลลิเมตรนะครับ ที่เขาเรียกว่าหนอนกอแถบลายเนี่ยถ้าเราจะสังเกตเห็นนะครับมันจะมีแถบสีน้ำตาล ประมาณห้าแถบ พาดอยู่บริเวณลำตัวและส่วนหัวของมันนะครับเขาถึงเรียกว่าหนอนกอแถบลายนะครับตัวเต็มวัยก็เป็นผีเสื้อกลางคืน ระยะไข่ประมาณ สี่ถึงสิบ วันนะครับระยะหนอนเนี่ย สามสิบถึงสี่สิบ วันระยะดักแด้เนี่ย สี่ถึงเจ็ด วันอันนี้พบกระจายอยู่ทั่วไปโดยเฉพาะแถบภาคกลางและภาคอีสานจะเยอะนะครับหนอนกอแถบลายชนิดนี้ ตัวต่อมาก็คือหนอนกอแถบลายสีม่วงนะครับตัวนี้ก็ตัวเต็มวัยเนี่ยก็เป็นผีเสื้อกลางคืนเช่นเดียวกัน แต่ถ้าเป็นตัวผู้ที่เรามองดูเวลามันดูผีเสื้อกลางคืนเนี่ยนะครับ มันจะมีลักษณะ ปีกของมันเนี่ยอยู่บริเวณปีกคล้ายๆรูปตัววายนะครับอันนี้เป็น ลักษณะของหนอนกอแถบลายสีม่วงเพราะว่าตัวมันจะคล้ายๆ พวกหนอนกอแถบลายนะครับลักษณะคล้ายๆกันนะครับระยะไข่เนี่ย ห้าถึงหก วันระยะนอนเนี่ย สามสิบห้าถึงสี่สิบ วัน ระยะดักแด้ หกถึงเก้า วัน พวกหนอนกอแถบลายสีม่วงเนี่ย พบอยู่ทั่วประเทศเลยนะครับ ตัวต่อมาก็คือหนอนกอสีชมพูนะครับเป็นตัวที่เรารู้จักดีนะครับตัวเต็มวัยมันก็เป็นผีเสื้อกลางคืนเช่นเดียวกันนะลำตัวอ้วนสั้นนะครับลักษณะมันจะเป็นตัวใหญ่ๆหน่อยนะครับ หนอนกอแถบลายสีชมพูเนี่ยระยะไข่จะประมาณ ห้าถึงหก วันระยะหนอน สามสิบห้าถึงสี่สิบ วันนะครับดักแด้นาน แปดถึงสิบสอง วันนะครับ หนอนกอสีชมพูเนี่ยนะครับทำลายข้าวตั้งแต่ระยะกล้าจนถึงระยะตั้งท้อง ถ้าหากมันทำลายในช่วงระยะกล้านะครับ ตัวหนอนเนี่ยมันจะเข้าไปในลำต้นของต้นข้าว ยอดมันจะเหี่ยวชาวบ้านเรียกว่าอาการยอดเหี่ยวนะครับแต่ก็มันจะแห้งตายยอดกลางมานะครับ แต่ถ้าหนอนกอสีชมพูนะครับหนอนกอหรือชนิดอื่นก็ตามนะครับ ที่เข้าไปในลำต้นแล้วในช่วงระยะข้าวกำลังตั้งท้องนะครับไปทำลาย ตัวไส้กลางของต้นข้าวเราปล้องข้าวที่อยู่ตรงกลางของต้นข้าวเรานะครับ ถ้ามันเข้าในระยะนี้นะครับก็คือระยะตั้งท้องเนี่ย รวงข้าวจะมีสีขาวเมล็ดมันจะลีบ อาการนี้เราเรียกว่าข้าวหัวงอกนะครับ ลักษณะของหนอนกอทั้งสี่ชนิดนี้ก็พวกหนอนกอสีครีมแถบลายหนอนกอแถบลายสีม่วงกอสีชมพูนะครับ พวกนี้เนี่ยจะเข้าทำลายข้าวตั้งแต่เล็กจนถึงออกรวงเลยทีเดียว และก็ประเทศไทยเนี่ยก็มีรายงานหนอนสี่ชนิดนี้นะครับพวกหนอนกอทั้งสี่ชนิดที่กล่าวมาเนี่ยอยู่เรื่อยๆนะครับ แต่ส่วนใหญ่มันมักจะระบาดในนาปรังมากกว่านาปีนะครับเพราะว่านาปรังเนี่ยส่วนใหญ่จะอ่อนแอต่อโรคเพราะว่าการผลิตรอบนาปรังมันจะถี่กว่านาปีนั่นเองนะครับ หนอนกอทั้งสี่ชนิดนี้นะครับหนอนเนี่ยมันจะฟักไข่เข้าเข้าไปอยู่ใน กาบใบนะครับทำให้กาบใบมันจะมีสีเหลืองนะครับอาการช้ำๆเมื่อฉีกกาบใบออกดูเนี่ยถ้าเราฉีกกาบใบเราจะพบว่ามันจะมีตัวหนอนเล็กๆนะครับ เมื่อตัวหนอนมันโตขึ้นมาพอจะเจาะเข้าไปในลำต้นมันก็เจาะเข้าไปในลำต้นนะครับ ทำให้ถ้าในระยะกล้ามันจะเป็นยอดเหี่ยวแต่ถ้าเข้าในระยะตั้งท้องเนี่ยเมล็ดข้าวจะลีบเราก็จะเรียกว่าพวกข้าวหัวงอกนั่นเองนะครับ หนอนกอข้าวเนี่ยเป็นศัตรูที่พบประจำในนาข้าว แต่หากเมื่อเราเทียบกับพวกเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลเนี่ย ยังมีความรุนแรงน้อยกว่าเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาล และหนอนกอข้าวเนี่ยเรามักพบในนาปรังมากกว่านาปีนะครับ โดยทั่วไปพวกหนอนกอข้าวเนี่ยนะครับพวก ที่เป็นหนอนเป็นผีเสื้อกลางคืนพวกนี้ จะเคลื่อนที่นะครับจากพืชอาศัยเช่นข้าวอ้อยข้าวโพดข้าวป่าหญ้านกหญ้าตีนกาพวกนี้เป็นแหล่งที่พวก ตัวเต็มวัยก็คือพวกผีเสื้อกลางคืนของหนอนกออาศัยอยู่ พวกผีเสื้อกลางคืนเนี่ยจะเข้าไปในแปลงนาเพื่อวางไข่ ในช่วงข้าวเราอายุประมาณ สามสิบถึงห้าสิบ วันนะครับ ทั้งนี้ถ้ามันระบาดมันก็ขึ้นอยู่กับว่าสภาพแวดล้อมเหมาะไหม ฤดูการทำนาเนี่ย หรือสภาพการทำนาเนี่ยมันเหมาะที่จะระบาดหรือเปล่านะครับ ในห้วงฤดูการทำนาหนึ่งฤดูปลูกเนี่ยมันจะสามารถขยายพันธุ์ได้ประมาณ สองถึงสาม อายุไขนะครับอันนี้เป็น ลักษณะการทำลายของหนอนกอทั้งสี่ชนิดนะครับ พี่น้องเกษตรกรหลายท่านอาจสงสัยนะครับว่า ในช่วงที่มันออกรวงเนี่ยมันจะมี ลักษณะอย่างหนึ่งที่พี่น้องเกษตรกร อาจจะเข้าใจผิดนะครับระหว่าง โรคใบไหม้หรือโรคไหม้คอรวง กับการทำลายของหนอนกอ มันคล้ายๆกันนะครับคือข้าวมันจะเป็นลักษณะอาการเม็ดข้าวลีบเหมือนกันนะครับแต่มันมีความต่างกันอยู่อย่างหนึ่งนะครับ คือหนึ่งถ้ามันเป็นโรคใบไหม้เนี่ยมันเป็นเกิดจากเชื้อรานะครับตั้งแต่ระยะกล้าเลยพอมันออกรวงมาเนี่ย ข้าวมันจะรวงเป็นสีขาวและก็บริเวณคอของข้าวในภาพด้านซ้ายนะครับ คอรวงของข้าวเนี่ยมันจะมีอาการดำๆเพราะมันมีเชื้อรา เข้าทำลายบริเวณคอรวงมันนะครับ ถ้ามันส่งอาหารไม่ได้เม็ดข้าวจึงรีบมันจึงออกมาเป็นสีขาว พวกนี้เนี่ยส่วนใหญ่บริเวณคอคอรวงเนี่ยมันจะหักลงนะครับอันนี้เกิดจากอาการเชื้อราโรคใบไหม้หรือไหม้คอรวงที่เราเรียกกัน และบริเวณคอรวงมันจะมีคราบของเชื้อราสีดำๆติดอยู่พวกสปอร์ แต่ต่างกันกับพวกหนอนกอนะครับพวกหนอนกอเนี่ย รวงที่มันขาวเนี่ยมันจะขาวสะอาดมากเลยนะครับ และบริเวณคอรวงเนี่ยมันจะไม่มี อาการของเชื้อราดำๆอยู่มันจะแห้งเข้าไปเลยเพราะว่ามันถูกทำลายตั้งแต่ภายในนะครับอันนี้เป็นการแยกระหว่างตัวไหนเป็นโรคไหม้คอรวงตัวไหนที่ถูกทำลายโดยหนอนกอนั่นเองนะครับ หนอนกอเนี่ยดูง่ายๆถ้ามันทำลายเนี่ยทำลาย ยอดข้างใน ทำลายยอดข้างในนะครับแต่บริเวณรอบข้างเนี่ยใบกาบใบต่างๆบริเวณรอบข้างเนี่ยมักจะเขียวอยู่ แต่ถ้าเป็นโรคใบไหม้เนี่ย คอรวงก็ทำลายใบข้างๆเนี่ยก็จะมีอาการติดเชื้อราไปด้วยนะครับอันนี้เป็นข้อต่างระหว่างโรคไหม้คอรวงกับหนอนกอที่เขาทำลายข้าวในช่วงข้าวตั้งท้องและออกรวงนะครับ ตัวนี้เป็นลักษณะการทำลายของหนอนกอข้าวนะครับต้นข้าวยอดเหี่ยวคือยอดกลางของมันเพราะว่าหนอนกอข้าวเนี่ย มันวางไข่บริเวณกาบใบนะครับมันออกมาเป็นหนอนเนี่ย พอมันแข็งแรงมันก็เจาะเข้าไปในลำต้นมันไปกินยอดข้าวทำให้ต้นข้าวเนี่ยเกิดอาการยอดเหี่ยวเพราะยอดมันถูกทำลายแต่ข้างในนั่นเองนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับอาการข้าวหัวงอกเพราะยอดของมันนะครับยอดภายในของมันถูกทำลายไปแล้วนั่นเองนะครับ ตัวนี้นะครับไม่เกี่ยวกับข้าวนะครับอันนี้เป็นต้นอ้อย แต่ปัญหาคือหนอนกออ้อยกับหนอนกอข้าวเนี่ยเป็นชนิดเดียวกันนั่นเองนะครับมันจะกัดกินภายในของต้นอ้อยนั่นนะครับ เพราะว่าพืชอาศัยเนี่ยมันก็มีหลายอย่างรวมทั้งอ้อยด้วยมันก็สามารถอาศัยได้นะครับ เรามาดูวิธีการป้องกันและรักษากำจัดพวกหนอนกอข้าวเนี่ยเราทำยังไงได้บ้างนะครับ ขอย้ำไว้ก่อนนะครับ การปรับปรุงดิน การใช้น้ำส้มควันไม้ การใช้น้ำหมักชีวภาพ บิวเรีย เมทาเลเซียม เป็นชีวภัณฑ์สองตัวนี้นะครับ การปรับปรุงดินเนี่ยเพื่อให้ข้าวเราแข็งแรง ต้านทานต่อโรคและแมลงได้ดี การใช้น้ำส้มควันไม้เป็นการกระตุ้นให้ข้าว ปรับสมดุลและสร้างภูมิคุ้มกันตัวเอง และไล่แมลงนะครับ การใช้น้ำหมักชีวภาพเนี่ยก็เป็นการกระตุ้นภูมิคุ้มกันและไล่แมลงได้ด้วย ส่วนบิวเรียกับเมทาเลเซียมเนี่ยเป็นการพ่นต้องถูกตัวแมลงนะครับ ถ้าเป็นหนอนกอเนี่ยต้องถูกตัวผีเสื้อกลางคืน นะครับ จึงจะได้ผล สี่ห้า ข้อนี้เป็นการไล่และถ้าจะกำจัดต้องพ่นให้ถูกตัว เช่นพวกบิวเรียเมทาเลเซียมต้องพ่นให้ถูกตัวผีเสื้อกลางคืน แต่ปัญหาคือ เราไม่ได้พ่นกลางคืน ส่วนใหญ่เราจะพ่นไม่ถูกตัว แต่ถ้าตัวหนอนเนี่ยนะครับจะพ่นถูกตัวยากมาก เช่นพวกบิวเรียเมทาเลเซียมเนี่ยพ่นลงไปเนี่ย ถ้าหนอนตัวเล็กไข่มันจะอยู่ในบริเวณกาบใบนะครับ มันจะไม่ค่อยถูก นะครับ ถ้าถูกมันก็ตายอยู่ แต่ส่วนใหญ่มันจะไม่ค่อยถูก เพราะเวลาเราพ่นเราพ่นอยู่ด้านบนนะครับ ไม่ได้พ่นให้ถูกก่อข้าวด้านด้านล่างนะครับ อันนี้คือปัญหา เพราะฉะนั้นการใช้บิวเรียเมทาเลเซียม น้ำส้มควันไม้น้ำหมักชีวภาพเนี่ย ส่วนใหญ่นะครับจะไม่ค่อยได้ผลนะครับ ถ้าจะได้ผลต้องพ่นลงบริเวณกอ แต่ถ้าในช่วงที่ตัวหนอนเข้าไปในต้นข้าวแล้ว ไปในไส้กลางต้นข้าวเนี่ย พ่นยังไงก็ไม่ได้ผลนะครับ อันนี้เป็นการป้องกันโดยเฉพาะ พวกผีเสื้อกลางคืนมาวางไข่ อันนี้ก็ใช้ได้นะครับ แต่ถ้ามันเข้าไปในกองข้าวแล้วเนี่ยพวกนี้ใช้ไม่ได้นะครับ มาดูวิธีการป้องกันและการใช้สารเคมีตามแนวทางของกรมวิชาการและกรมการข้าวกันบ้างนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลนี้จากกรมการข้าวนะครับ ประการแรกนะครับ หลังเก็บเกี่ยวเนี่ยให้เผาตอซัง หรือไขน้ำท่วมและไถเพื่อทำลาย หนอนและดักแด้ของหนอนกอข้าวที่อยู่ตามตอซังนะครับ พวกหนอนกอข้าวเนี่ยมันจะวางไข่และตัวหนอนเนี่ยอยู่บริเวณตอซังข้าวเราที่เก็บเกี่ยวนะครับ เพราะฉะนั้นการเผาเนี่ยก็เป็นอีกวิธีหนึ่งหรือไถกบ แต่ปัจจุบันนี้การเผาก็เป็น ผิดกฎหมายผิดระเบียบไปแล้วนะครับ วิธีที่สองปลูกพืชที่ตัดวงจรของหนอนกอข้าวเช่นพวกพืชหมุนเวียน ปอเทืองข้าวโพดอะไรพวกนี้นะครับ สามารถ ตัดวงจรชีวิตของหนอนกอข้าวไปชั่วระยะหนึ่งได้ สาม ไม่ควรใส่ปุ๋ยไนโตรเจนมากเกินไป ทำให้ใบข้าวงามและหนอนกอเนี่ยมันชอบมาวางไข่นะครับ ก็คือถ้าเคยผมพูดเรื่องปุ๋ยไนโตรเจนเนี่ยนะครับ สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ ยี่สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์ พวกนี้ หรือตัวหน้าสูง ยี่สิบห้า ห้า ห้า พวกนี้นะครับ มันทำให้ข้าวเราเนี่ยแตกใบเยอะออกใบเยอะแต่ปัญหาคือข้าวไม่แข็งแรง แล้วโรคและแมลงก็จะมารุมเร้านั่นเองนะครับ ข้อที่สี่ใช้แสงไฟล่อตัวเต็มวัยทำลายเมื่อมีการระบาดที่รุนแรง การใช้แสงไฟล่อเนี่ยก็คือไฟล่อแมลงดาล่อแมลงในท้องนาเราเนี่ยนะครับ มันก็จะมีตัวเต็มวัยก็คือผีเสื้อกลางคืนของหนอนกอเนี่ย มันจะ ออกมาเล่นไฟนะครับแล้วก็ทำให้มันหล่นลงใน กะละมังน้ำที่เรารองไว้เนี่ยแล้วก็ทำลายซะอันนี้ก็ได้บ้างนะครับ เพราะว่าถ้าทำลายตัวหนึ่งเนี่ย มันวางไข่แต่ละครั้งเนี่ยมันวางไข่เยอะพอสมควรก็ทำลายตัวหนอนที่ที่จะออกมาจากไข่ได้เยอะเหมือนกันนะครับ ข้อที่ห้านะครับไม่ควรใช้สารฆ่าแมลงชนิดเม็ดในนาข้าว นะครับเพื่อช่วยให้พวกศัตรูธรรมชาติเช่นแตนเบียนไข่แตนเบียนหนอนก็คือศัตรูของหนอนกอข้าวนั่นเอง มันสามารถควบคุมหนอนกอข้าวได้อย่างมีประสิทธิภาพ ถ้าเราหว่านพวกสารเคมีชนิดเม็ดไปนะครับศัตรูพวกธรรมชาติมันก็จะตายไปด้วยนะครับทำให้การควบคุมประชากรของหนอนกอข้าวเนี่ย มันมันทำไม่ได้และก็หนอนกอข้าวเนี่ยก็ระบาดไปอย่างรวดเร็วนะครับ ข้อที่หกเมื่อพบอาการยอดข้าวเหี่ยวนะครับในข้าวอายุประมาณ สามถึงสี่ สัปดาห์หลังที่หว่านหรือปักดำไปแล้ว ประมาณสัก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ร้อยต้นเนี่ยก็เป็นประมาณสัก สิบถึงสิบห้า ต้นอย่างเงี้ย ก็พิจารณาพ่นสารเคมีนะครับพ่นครั้งเดียวในแปลง เดี๋ยวสารเคมีเดี๋ยวผมจะพูดในสไลด์ถัดไปนะครับเพราะว่าเดิมเก่าๆเนี่ยกรมการข้าวเนี่ยแนะนำเป็น คลอร์ไพริฟอสซึ่งปัจจุบันนี้คลอร์ไพริฟอสเนี่ย ระงับไม่ให้ขายไปแล้วนะครับถ้าใครมีขายก็ถือว่าผิดกฎหมายนะครับ ส่วนด้านสารเคมีเนี่ยผมขอนำข้อมูลของท่านอาจารย์สุเทพสหายานะครับ ท่านเป็นผู้อำนวยการกองเกี่ยวกับ เกี่ยวกับการป้องกันกำจัดศัตรูพืชเนี่ยของกรมวิชาการมาก่อนนะครับปัจจุบันนี้ท่านอาจารย์ก็ได้เกษียณไปแล้วนะครับท่านก็ได้ เมตตากรุณาตอบพี่น้องเกษตรกรไว้ดังนี้นะครับ หนอนกอข้าวเนี่ยเป็น เกิดจากผีเสื้อนะมันมีหลายชนิดเช่นหนอนกอแถบลายหนอนกอสีชมพูหนอนกอสีครีม หนอนกอแถบลายสีม่วงพวกนี้นะครับ การป้องกันกำจัดวิธีแรกก็คือวิธีเขตกรรมวิธีกลนะครับตัดต้นตอ ที่ตัวหนอนไปเผาทำลายเพื่อลดการขยายพันธุ์ก็คือถ้ามันอยู่ในฟางก็นำฟางไปเผาตอตอสั่งข้าวนะครับอันนี้เป็นวิธีกล ที่อาจารย์ท่านแนะนำข้อที่สอง ใช้สารเคมีแบบหวาน นะครับแบบป้องกันเช่นกลุ่มที่ หนึ่ง เอ คาร์โบฟูราอาคาร์โบฟูราคา คาร์โบซัลแฟนพวกนี้ใช้อัตรา ห้าถึงหก กิโลกรัมต่อไร่ กลุ่มที่สองฟิโปนิลนะครับอัตรา สาม กิโลกรัมต่อไร่ กลุ่มที่สิบสี่คาแท็บ สี่ กิโลกรัมต่อไร่ กลุ่มที่สิบสี่บวกกลุ่มที่หนึ่งคาแท็บบวกไอโซโบคาร์บนะครับกลุ่มที่สิบสี่บวกกลุ่มที่หนึ่งคาแท็บบวกฟีโนบูคาร์บอัตราสี่กิโลกรัมต่อไร่สำหรับกลุ่มสิบสี่บวกหนึ่งเนี่ยอัตราสี่กิโลกรัมต่อไร่นะครับ การหว่านเนี่ยหว่านในช่วงข้าวอายุประมาณยี่สิบวันนะครับถ้าระบาดต่อเนื่องให้ใช้ซ้ำในช่วง สามสิบถึงสี่สิบ วันนะครับก็ขอสรุปตรงนี้นะครับ ข้อที่สองเนี่ยการใช้สารเคมีแบบหว่านในเชิงป้องกันหรือทำลายก็แล้วแต่นะครับ ต้องย้ำไว้ก่อนนะครับถ้า มันระบาดมากจำเป็นต้องใช้ ศัตรูธรรมชาติมันเอาไม่อยู่นะครับพวกศัตรูธรรมชาติที่จะกำจัดหนอนกอเนี่ยในธรรมชาติมันเอาไม่อยู่ วิธีแรกก็คือถ้าจะใช้สารเคมีแบบหว่านก็ใช้กลุ่มตามที่ผมกล่าวมา ช่วงแรกถ้าเป็นในช่วงข้าวอายุยี่สิบวันก็ใช้ได้แต่ถ้ามันยังไม่หยุดในช่วงข้าว สามสิบถึงสี่สิบ วันมันระบาดอีกก็ใช้ได้เช่นเดียวกันนะครับ แบบวิธีที่สามก็คือแบบพ่นสารป้องกันที่มีประสิทธิภาพนะครับก็คือแบบน้ำที่เราใช้พ่นกัน แบบแรกเนี่ยแบบหวานก็คือมันจะเป็นแบบเม็ดแต่แบบที่สามเนี่ยจะเป็นแบบน้ำนะครับกับแบบผงก็มีเช่นเดียวกันอันนี้ผสมน้ำถังแล้วก็พ่นนะครับ สารกลุ่มที่ หนึ่ง เอ เนี่ยก็คือเบนฟูรากาบพวกคาร์โบซัลแฟนนะครับ สารกลุ่ม หนึ่ง บี พวกโพรพินาฟอสไตรคอฟอนไตรอะโซฟอสนะครับสารกลุ่มสองก็คือพวกฟิโปนิล สารกลุ่มยี่สิบสองอินด็อกซาคาบนะครับสารกลุ่มยี่สิบแปดคอแรนทานิริโพ ฟูเบนไดไอไมด์นะครับ สารผสมกลุ่มสี่บวกกลุ่มสามเช่นไทมีท็อกแซมบวกแลมดาไซฮาโลทินพวกนี้นะครับ และสารผสมกลุ่มสี่บวกยี่สิบแปดก็คือไทมีท็อกแซมบวกคอแรนทานิริโพนะครับ ซึ่งข้อสำคัญนะครับเวลาเราใช้เครื่องพ่นเนี่ยอาจารย์ท่านแนะนำว่า เครื่องพ่นเนี่ยให้ใช้แบบคานหัวฉีดเพื่อให้ถูกบริเวณโคนกอข้าวหรือ นะครับถ้าท่านไม่มีแบบคานหัวฉีดเนี่ย เวลาพ่นจำไว้เลยนะครับเวลาพ่นสารเคมี ต้องให้ถูกกอข้าวถึงจะได้ผล ถ้าท่านพ่นบริเวณใบข้าวด้านบน บอกเลยว่าได้ผลน้อยมากและไม่ทำให้หนอนกอเนี่ยตายได้ ถ้าจะพ่นสารเคมีให้ถูกต้องถูกกอข้าวนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับ สารเคมีนะครับแบบเม็ดที่ขายตามท้องตลาดทั่วไปอันนี้เป็นพวกคาแทบไฮโดรคลอไรด์ ที่ผมพูดนี่ก็คือชื่อสามัญของสารนะครับ ตัวนี้ก็เป็นแบบเม็ดเช่นเดียวกันนะครับก็คือพวกฟิโปนิลอันนี้เป็นชื่อสามัญนะครับมีขายตามท้องตลาดทั่วไป ตัวนี้นะครับเป็น สารพวกอินด็อกซาคาบอันนี้เป็นแบบน้ำสำหรับพ่นสองตัวที่แล้วเนี่ยเป็นแบบหวานเป็นแบบเม็ดนะครับอินด็อกซาคาบตัวนี้เป็นแบบน้ำสำหรับใช้พ่น เวลาพ่นต้องพ่นให้ถูกก่อข้าวด้านใต้ถึงจะตายนะครับ ตัวต่อมาก็คือเป็นสารบวกคอแลนทาริลิโพบวกไทมีท็อกแซมนะครับใช้กำจัดพวกหนอนกอข้าวนะครับเวลาใช้ฉีดพ่นพวกนี้นะครับอัตราการฉีดพ่นก็ใช้ตามฉลากที่เขาแนะนำนะครับอันนี้เป็นยาผงนะครับผสมน้ำและก็พ่นนะครับใช้กำจัดหนอนกอเช่นเดียวกัน ครับนี่ก็เป็นทั้งหมดเกี่ยวกับวิธีการป้องกันและกำจัดหนอนกอข้าว ซึ่งหนอนกอข้าวเราเนี่ยมีอยู่สี่ชนิดหนอนกอสีครีมหนอนกอแถบลายหนอนกอแถบลายสีม่วงหนอนกอสีชมพู ทั้งสี่ชนิดนี้ระบาดตลอดทั้งปีจะเป็นในนาปรังมากกว่านาปีนะครับ ก็การใช้สารเคมีเนี่ยถ้าเป็นแบบเม็ดเนี่ยนะครับจะหว่านก็ต้องมีการประเมินกันก่อนว่า ศัตรูธรรมชาติเนี่ยจัดการพวกตัวหนอนหนอนกอเนี่ยได้หรือเปล่า ถ้ามันลามไปลุกลามไปจำเป็นต้องใช้แบบเม็ดก็หว่านแบบเม็ดก่อนนะครับอัตราต่างๆตามที่ผมกล่าวมา แต่ถ้าเป็นแบบพ่นน้ำนะครับมันก็จะมีสารหลายชนิด แล้วก็เวลาเราพ่นเนี่ยขอให้พ่นให้ถูกกอข้าวอย่าพ่นบนใบข้าวซึ่งได้ผลน้อยมากนะครับเวลาพ่นไอหัวฉีดพ่นให้มันถูกกอข้าวถึงจะได้ผลสำหรับหนอนกอนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับพี่น้องเกษตรกรไม่มากก็น้อยหากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย เกิดมาแล้วไม่ตายมีไหมแต่คนเราอยากเกิดแต่ไม่อยากตาย นี่คือคนหลงโลภหลวงพ่อชาสุภัทโท สุดท้ายขออาราธนาคุณพระรัตนตรัยคุ้มครองพี่น้องศิษย์ก่อนทุกท่านให้อยู่ดีมีสุขขอบคุณและสวัสดีครับ